เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปดูห้องชินชิล่าของกันว่าห้องชินชิล่าที่บ้านกันเนี่ยเป็นยังไง ตอนนี้ก็คืออยู่ในห้องชินแล้วนะคะ ซึ่งใครที่เคยดูคลิปชินชิล่าของกัสที่กัสเคยโพสต์ไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยค่ะ เรามีสมาชิกกัน 3 ตัวนะคะ ก็คือซีรีส์ซีซั่นแล้วก็ซีวอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็งอกสมาชิกเพิ่มขึ้นนะคะซึ่งพอกัสสร้างบ้านใหม่นะคะกัสก็ request เลยว่าขอมีห้องชินชิล่าให้กัสหน่อยก็คือห้องสัตว์เลี้ยงของกัสจริงๆเรียกว่าห้องชินอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามีทั้งหมาแล้วก็มีกระต่ายด้วยกรงหนึ่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูว่าในห้องนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง แต่เดี๋ยวขอพูดสิ่งที่สำคัญคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ให้นนท์ไปนะเพราะว่านี่นนท์ถือกล้องให้กัดอยู่คือห้องชินชิล่าของกัดเนี่ยกัดออกแบบมาก็คือเปิดแอร์ 24 ชั่วโมงคำว่าเปิดแอร์ 24 ชั่วโมงก็คือต้องมีแอร์ 2 ตัวนะคะ สลับเช้าสลับเย็นนะคะ ซึ่งพอเรามีอย่างนี้เนี่ยค่ะเราก็จะเลือกแอร์เป็นอินเวอร์เตอร์นะคะ ซึ่งมันก็จะประหยัดไฟลงมานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ต้องมีห้องชินนี้นะคะ เพราะว่าอยากจะมี space ให้สอนซ้อนเยอะขึ้นนะคะ ก็คือหมาปอมสีดำของกัสนี่สอนซ้อนนะคะ แล้วก็มี space ให้มาเมชิบะด้วย พวก 2 ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าหมาไฮโซนะคะ หมาอยู่ห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหมาใหญ่ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งห้องชินของกัสเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ากรงที่กัสมีอยู่เนี่ย คือกัสมีกรงชินชิล่าตอนนี้ทั้งหมดอะ6กรงนะคะ ซึ่ง 6กรงเนี้ยกัสว่ากัสคงงอกได้เต็มที่เท่านี้นะคะ จริงๆกรงเนี้ยกัสสั่ง custom ทำนะคะ เดี๋ยวกัสเจาะรายละเอียดให้ทีละกรงอีกทีนึง แต่ว่ากรงเนี้ยเป็นกรงที่สั่งทำมานะคะ แล้วก็มาทำเพิ่มกันก็คือแผ่นเหล็กตรงนี้นนตัดเพิ่มนะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันชินชิล่าเนี่ยเขาเป็นสัตว์ฟันแทะถูกไหมคะ เวลาเขาแทะเนี่ย นางตัวเนี้ยซีซั่นเนี่ยนางแทะไม้ตรงเนี้ยค่ะ จนนางแหกกรงได้ แต่เนี่ยเป็นไม้สักนะ แต่นางแทะออกได้ก็เลยต้องสั่งแผ่นเหล็กมาปิดไว้นะคะ คือด้านข้างนี้ก็สั่งเหล็กฉลุมาเป็นลายนนก็ออกแบบมาให้นะคะ เวลาเรามีชินชิล่าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะสามารถดูได้ว่าเราอยากจะเลี้ยงชินชิล่าแบบไหนให้เขาอยู่ยังไง ซึ่งหลาย ๆ คนที่เลี้ยงชินชิล่าเนี่ยบางคนอ่ะกรงอาจจะไม่ใหญ่มาก แต่เขาปล่อยชินชิล่าออกมาวิ่งเล่น แต่อย่างกัสเนี่ยค่ะ กัสไม่ได้แบบ คือกัสมี 9 ตัว แล้วแต่ละตัวมันก็แบบ บางตัวมันก็เจอกันไม่ได้ ถูกไหมคือแบบเอากรงนี้มาเจอกรงนี้ก็เดี๋ยวตีกันเพราะไม่ได้เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันคือต่างคนต่างอยู่ กัสก็เลยตอบโจทย์ตัวเองโดยการเอากรงที่มันใหญ่หน่อย คือกรงชินชิล่าของกัสเนี่ยหนึ่งกรงเนี่ยอยู่ได้สูงสุดคือ 4 ตัว ซึ่ง 4 ตัวเนี้ยเขามีพื้นที่สูง 1 เมตร กว้าง 60 เมตรถึง 70 เมตรนะคะ
60 เซน
60 เซน สูง 1 เมตร กว้าง 60 เซนนะคะ ซึ่งมันก็มีพื้นที่ให้เขาได้วิ่งเล่น คือแบบใช้พลังในตัวเขาละ คือกัสเป็นคนประเภทที่เลี้ยงแบบไม่ได้เอาออกมาปล่อยวิ่งเล่นที่พื้นแบบกระจุยกระจายนะคะ คือกัสจะเอาเขาออกมาเล่นก็คือเอาออกมานั่งเล่นด้วยกันตรงนี้ เอาออกมาถ่ายรูปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเป็นหลักก็คือให้อยู่ในกรง ซึ่งกรงเนี้ยค่ะเดี๋ยวกัสพาเจาะทีละกรงเลยเพราะว่าอันเนี้ยกัสสั่งพิเศษมาก็คือถ้าทุกคนเห็นก็คือแบบแต่ละกรงแต่ละธีมเนี่ยก็จะมีธีมต่างกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครแอบเห็นกรงตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นกรงเฉพาะกิจ เป็นกรงที่กัดเอาไว้ babysit นะคะ ก็คือเวลามีชินชิล่าท้องใกล้คลอดนะคะกัดก็จะเอาเขามาไว้กรงนี้ก่อนเพื่อที่จะจำกัดพื้นที่นะคะ อย่างที่รู้กันว่าถือว่าเป็นความรู้แล้วกันว่าเวลาชินชิล่าเขาท้องเนี่ยค่ะชินชิล่าหนึ่งเพศเมียนะคะ ท้องได้สูงสุด 4 ตัวต่อ 1 คอกนะคะ ซึ่ง 4 ตัวเนี้ยเขาใช้เวลาท้องทั้งหมดประมาณ 3 เดือน มัน 111 วันอะมันก็คือ 3 เดือน 3 week อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งเวลาที่เรามีเนี่ยพอเรารู้แล้วว่าลูกเราท้องเราก็พาเขาไปตรวจอัลตราซาวด์พาเขาไปเอ็กซเรย์ดูว่ามีหลานในท้องกี่ตัวนะคะ แล้วเราก็เตรียมกรงให้เขาแยก ซึ่งกรงเนี่ยต้องจำกัดปริมาณ คือต้อง limit การขยับของเขา เพราะว่าเหมือนคนท้องอ่ะ คนท้อง 8-9 เดือนก็ต้องเดินให้น้อยลงแล้วใช่ไหม อันนี้เราก็จำกัดว่าโอเคกรงแค่นี้นะ จริงๆ อันเนี้ยมีของเล่นเยอะแล้วนะ ตอนนั้นนะที่การให้เขาอยู่คือแบบแค่แฟลตเลยไม่มีอะไรเลยนอกจากห้องน้ำ อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากให้เขากระโดดไง เพราะว่าเขาท้องแก่แล้ว แล้วทีเนี้ยพอเขาท้องปุ๊บ พอเขาคลอดปุ๊บก็ต้อง อันนี้คือหลาน หลานเพิ่งคลอด นี่หลาน 2 เดือนแล้ว กันก็ให้เขาอยู่กันเนี้ย ให้อยู่ไปจนถึงประมาณ 3 เดือน จนกว่าที่เขาจะแบบกระดูกกระเดี่ยวแข็งแรง หรือว่าแบบโตเต็มที่พอที่จะแบบกลับมาอยู่กรงใหญ่กับพ่อได้ จริง ๆ ตอนนี้เขาสามารถมาอยู่กรงนี้ได้แล้ว แต่ว่าด้วยความที่กรงเนี้ยค่ะ มันสูง 1 เมตรใช่ไหมเวลาเขากระโดดลงมาเนี้ยเขายังเด็กอยู่ การวืดการกระดูกอะไรพวกเนี้ย ถ้ามีอย่างเงี้ยก็จะดีกว่านะคะ ก็กรงนี้ก็ถือว่าเป็นมุม babysit นะคะ ขยับมาตรงนี้ อันนี้เป็นกรงแฮมสเตอร์พี่เขาให้มา แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นกับมันหรอกก็คือเลี้ยงไว้แบบ ดูมันปั่นจักรยานเล่นนะคะ แล้วก็อันนี้ใหญ่กรงใหญ่ไฟกระพริบ อันนี้คือกรงกระต่ายนะคะ ซึ่งกระต่ายของกัสเนี่ยชื่อ CEO CEO อยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ในเนี้ยค่ะ กรงกระต่ายของกัสนะคะ
CEO อยู่นี่
เดี๋ยว insert รูป CEO ให้ดู
นี่ CEO แต่มันทำอะไรวะ
แทะกรงอยู่อะดิ ไม่มีอะไรหรอก มาขึ้นต่อ ซึ่งกรงกระต่ายของกัสเห็นไหมกัสสูง 180 นะ กรงกระต่ายกัสสูงประมาณ 160 เซนนะคะ ก็คือเมตร60 กว้าง
ยี่น่าจะเมตรยี่
เอ้ย ประมาณเมตร20 กว้างประมาณ
ประมาณ 80 เมตรหนึ่งอ่ะ
เมตร เมตรหนึ่งเมตรหนึ่งอ่ะ ก็คือมีพื้นที่มากพอให้เขาโอเคละ ก็อยู่อย่างราชาเลยค่ะ เพราะว่านางเป็น CEO อะไรอย่างเงี้ยค่ะสรุปก็คือในห้องนี้ห้องชินชิล่าของกันเนี่ย มีกรงชิน6กรง กรงใหญ่นะ แล้วก็กรงเฉพาะกิจ1กรง กรงแฮมสเตอร์1กรง กรงกระต่าย1กรง แล้วก็กรงหมา1กรง ซึ่งกรงหมาเนี่ยเอาไว้ให้ซองอยู่นะคะ เพราะว่าซองยังเด็กอยู่ไง เนี่ยซองเจ้าของบ้าน ซองเป็นมาเมชิบะ ก็เคยทำคลิปเขาไว้แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจว่ามาเมชิบะคืออะไร นิสัยยังไงก็ไปดูคลิปนั้น เดี๋ยวเราจะอัปเดตกันนะคะว่าถ้าเราย้ายห้องอย่างนี้แล้วเนี่ย กัดมีพื้นที่เยอะแล้วใช่ไหมกรงเสบียงนะคะ ตู้เสบียงตู้ตุนของกัดเนี่ยมีอะไรบ้าง เพราะว่าแกก็ต้องตุนอาหารไว้ให้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารชิน ขนมชิน ของเล่นชินนะคะ อาหารแฮมสเตอร์ ทรายแฮมสเตอร์หญ้าแฮมสเตอร์ อาหารหมาหญ้ากระต่ายอาหารหมากัดเก็บยังไงอยู่ในห้องนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูขุมทรัพย์ของเด็กๆกันตะกร้านี้นะคะ ก็คือรถเข็นคันนี้เป็นรถเข็นที่แบบกัดเหมือนแอร์โฮสเตสไงทุกเช้ากัดก็จะมาแบบ Hello coffee or tea เอาหญ้าทิโมธีหรือหญ้าอัลฟาฟาอะไรอย่างเงี้ยกัดก็จะเข็นไปเข็นมาเพื่อจะสะดวกไงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมี อาหารเม็ด แล้วก็อันนี้ก็คือหญ้าทิโมธีให้ชินชิล่ากินนะคะ ซึ่งอย่างที่รู้กันว่าชินชิล่าเนี่ยต้องกินหญ้าดูหยิบมาปุ๊บเนี่ยมากระโดดรอเลย ซึ่งชินชิล่าเนี่ยต้องกินหญ้าเป็นหลักนะคะ เพราะถ้าไม่กินหญ้าเนี่ยฟันเขาจะยาวแล้วเดี๋ยวเขาจะสุขภาพไม่ดีนะคะ ก็อันนี้เป็นอาหารมื้อหลักที่กันต้องทำทุกวันก็คือตกดึกมานะคะ มื้อเย็นมากันก็เติมข้าวเติมหญ้าอะไรให้พวกเขานะคะ ส่วนกระป๋องนี้ข้างๆกันเป็นหญ้าของ CEO นะคะหญ้าของ CEO เนี่ยจะเป็นหญ้า ทิโมธีเหมือนกัน แต่เป็นทิโมธีที่ใหญ่กว่านะคะ เพราะว่าเขาเป็นกระต่ายไงเขาแบบตัวใหญ่เขาก็จะกินไซส์ใหญ่กว่า แต่ว่าของชินชิล่าเนี่ยจะสังเกตเลยว่ามันหั่นเล็กๆ แต่หญ้ากระต่ายคือแบบไซส์ใหญ่เวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ อยู่ข้างกันนะคะ อันนี้คือแบบเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ daily routine เป็น a must ที่ต้องให้นะคะ แล้วก็ถัดลงมาชั้นที่ 2 ค่ะ ถัดลงมาชั้นที่2เนี่ยจะเป็นขนมที่ให้บ่อยนะคะ ก็จะอยู่ข้างนอกก็จะมีคุกกี้หญ้านะคะ ก็จะเป็นคุกกี้ นะ แล้วก็ มี โกจิเบอร์รี่นะคะ มีอันนี้ของ CEO เป็นเหมือนกับขนมเปียกอะอาหารเปียกของกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้เขา แล้วก็จะมี เม็ดเป็นขนมของชินอะไรพวกเนี้ยแหละค่ะที่พวกเนี้ยคือให้บ่อยนะคะ แล้วก็มีเนี่ยไม้แอปเปิลเนี่ย ซึ่งไอ้คุกกี้ย่าเนี่ยให้ได้บ่อยด้วย เพราะว่ามันก็คือ หญ้าอัลฟาฟาหรือหญ้าทิโมธีที่เขามาทำเป็นคุกกี้อ่ะลูกอ่ะโอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น เออนี่ แล้วก็มีบ้านนี้ อันนี้มาลูกมาอย่าแย่งกันนะ
บ้านนี้หลับเลย
คือ
อ๋อบ้านนี้ออกมาละ
เวลานี้ที่เราถ่ายกันอยู่อะค่ะ มันคือประมาณ 11 โมง ซึ่ง 11 โมงเนี่ยเป็นเวลานอนของเขาเป็นหลักนะคะ น่ะเห็นไหมอีกตัวหนึ่งยังนอนอยู่ ไหนมีใครจะตื่นมากินขนมไหม อาหารไม่ตื่น
วอนเนี่ยวอนวอนวอน
โอเค ซึ่งอันนี้ก็เป็นสเปรย์ดับกลิ่นที่กัดมีไว้นะคะ คือต่อให้ชินชิล่าจะเป็นสัตว์ที่ไม่มีกลิ่นเลย คืออย่างเงี้ย คือมันไม่มีกลิ่นเลยนะ คือแบบไม่มีกลิ่นเหม็นแบบเหมือนกลิ่นฉี่หมาหรืออะไร คือมันไม่มี แต่ว่าห้องเนี้ยมันก็ด้วยความที่มันเปิดแอร์24 ชั่วโมง แล้วบางวันถ้าฝนตกอ่ะ มันก็จะมีความชื้นถูกไหมคะ มันก็จะมีกลิ่นอับของหญ้ากลิ่นหยับกลิ่นอับของแบบหมาที่อยู่เงี้ยแกก็จะมีสเปรย์กำจัดกลิ่นไว้อันนึงนะคะ ซึ่งจริงๆมี 2 อันเลยนะคะ แล้วก็มีสเปรย์อันนี้เวลาที่แบบเราเช็ดฉี่เขาคือแบบบางทีฉี่เขาเป็นคราบเขาไม่ได้ฉี่ในห้องน้ำอ่ะ แล้วก็ฉี่ๆแล้วก็เช็ดไป สต็อกชั้นบนสุดไม่มีอะไรมากก็จะเป็นแบบสต็อกอะไหล่แล้วก็เป็นที่ทำความสะอาดนะคะ สต็อกทรายอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เอาไว้สำหรับ cotton bud เวลาเช็ดหูชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สต็อกที่2ก็จะเป็นขุมทรัพย์ของเด็กๆนะคะ ก็อย่างที่บอกคือเราซื้อชินทุกตัวมาจากฟาร์มแฟริชินและขนมเราก็เอามาจากเขาดูดิขนมที่กันสต็อกไว้นะคะ อันนี้เป็นของที่ตอแหลมากเลย
พิซซ่าปะ
พิซซ่า
เมามา
ชินชิล่ามีพิซซ่านะคะว่าไป แล้วก็มีหญ้าแดนดีไลออนคือมีของชินน่ะก็คือแบบของกระต่ายก็มีนะคือสต็อกไว้ให้นางนะคะ ก็จะเป็นกินขนมอะไรพวกนี้ก็จะซื้อไว้ แล้วก็อันสุดท้ายไม่มีอะไรบ้างอันสุดท้ายเป็นผ้า แน่นมากเป็นผ้าที่แบบเราเอาไว้รองปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาไม่เจ็บเท้าแต่ว่าหลังๆมาก็แทบไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าเราจัดการกรงใหม่หมดแล้ว แล้วก็พอเป็นอันนี้โอ้ อันนี้แบบทุกคนจะเห็นถึงตัวตนของกัสที่แท้จริงนะเพราะมันรกมาก นะคะอันนี้ก็จะเป็นหญ้าสต็อกหญ้าของชินนะคะ แล้วก็ของแฮมสเตอร์ก็จะมีที่ปูนะคะ มีนั่นนี่นู่นนั่น
นั่นน่ะอาหารหมาอาหารหมานะ
แล้วก็อันนี้เป็นอาหารหมาเนี่ย อาหารหนูหนูรู้ได้ไงว่าเป็นของหนู หนูรู้ได้ไง นะอาหารซองนะคะ แล้วก็มีแผ่แล้วก็มีสต็อกห้องน้ำชินนะคะ แล้วก็มี สต็อกหญ้าอัลฟาฟาเพราะว่าหลานยังเด็กหลานยัง2 เดือนอยู่ยังกินหญ้าอัลฟาฟาได้นะคะ แล้วก็มีซังข้าวโพดเอาไว้เป็นแผ่นปูรองฉี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นสต็อก แต่ว่าสต็อกไม่ได้มีแค่นี้นะ จริงๆสต็อกอะมีอยู่ในห้องเก็บของที่บ้านซึ่งเยอะกว่านี้อีกอันนี้ แล้วก็อย่างที่รู้กันว่าชินชิล่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่ถูกกับความชื้นเลยนะคะ เราก็เลยต้องมีเครื่องดูดความชื้น ซึ่งเครื่องดูดความชื้นของกัสเนี่ยไซส์ใหญ่มากจุได้ประมาณ 30 ลิตร คิดดูดิกัสอะได้น้ำจากเครื่องเนี้ยวันละ 1-2 กระป๋อง
เอาไปรดน้ำต้นไม้ได้นะ
ก็คือเอาออกไปแล้วก็รดต้นไม้เพราะว่า มันดูดน้ำมาจากอากาศอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวกัสจะเอาสมาชิกใหม่มาแนะนำตัวนะคะ ก็จะมี เอาตัวนี้ก่อน จริงๆคราวที่แล้วทุกคนน่าจะเห็นเขาไปแล้ว จำได้ไหมคลิปชินชิล่าล่าสุดคือเราบอกว่าท้ายคลิปมีชินชิล่าแรกเกิดจำได้ไหมคะ อันนี้ก็คือหลานของกัส2ตัวนะคะ ซึ่งคราวที่แล้วที่ทุกคนเห็นในคลิปอะคือเขายังเพิ่งเกิดแบบเกิดได้ไม่ถึงอาทิตย์เลยมั้ง ตอนนี้ก็ขวบหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เขาเรียกว่าสี
นี่บนนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เขาเรียกว่าสี Hetero Ebony นะคะ ก็คือเป็นสีดำแต่ว่าสีดำแบบไม่เสมอกันทั้งตัวก็คือเป็นสีดำแล้วก็มีแซมเทาบ้างมีน้ำตาลบ้างมีขาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสีผสมนะคะ ซึ่งขนเขาเนี่ยอย่างเนี้ย
ชีวิตจริงดำกว่าในกล้องเยอะเลย
ใช่ แต่อย่างเนี้ย ในวงการชินชิล่าเขาเรียกว่าขนอย่างเงี้ยว่าเขาเรียกว่าขน Carrier Angola เพราะว่าพ่อของเขาคือตัวนี้ คุณพ่อสีขาว คุณแม่สีฟ้านะคะ ซึ่งคุณแม่เนี่ยเป็นชินชิล่าสี Blue Diamond นะคะ คือเราจะเห็นเลยว่าเป็น Blue Diamond ตอนนี้นางอ้วนแล้วนะคะนางก็จะตัวใหญ่หน่อย เนี่ยพ่อสีขาวแม่สีฟ้าลูกออกมาสีดำนะคะ ชินชิล่าเป็นสีที่แบบ คือโอกาส breed อะมันมีสีหลายสีเนาะอย่างที่คราวที่แล้วกันให้ความรู้ไปก็ไปดูคลิปเต็มๆตรงนั้นได้ว่ามันมีอะไรได้บ้าง แต่ว่าอันเนี้ยที่หลานออกมาเป็นสีดำเพราะว่า
ตาหรือยายเนี่ย
ย่าใช่ไหมแม่ของพ่ออะ ย่าอ่ะย่าเป็นสีดำหลานออกมาก็เลยเป็นสีดำนะคะ
ใช่
ก็อันนี้คือสมาชิกใหม่ 2 ตัวแรกใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้สมาชิกใหม่นะคะ ก็คือซีลีนเป็นแฟนของซีวอนจำคุณลุงได้ไหมคุณลุงสีโกบาสีทอง นี่ก็คือซีลีนนะคะ สมาชิกใหม่ของเราอีกตัวนะคะ เป็นสีโกบาค่ะ สีเดียวกันกับซีวอนเลยเอามาให้เขาเป็นคู่กันนะคะ ซึ่งซีลีนกับซีวอนก็ได้มีการมีทายาทแล้ว แต่ว่าเรื่องเศร้าก็คือจริง ๆ แล้วเขาคลอดออกมา 2 ตัว แต่ว่าตัวหนึ่งไม่รอดนะคะ ก็ได้หลาน ซึ่งตอนนี้หลานก็1 เดือนเกือบ2 เดือนแล้วดูดิ สีคือแบบ
ใสๆขาวๆ
ดูดิขาวๆนวลๆนะคะก็ให้เขาอยู่ไปจนถึงประมาณ
ต่างกันหลานตะกี้มากเลย
3 เดือนแล้วค่อยเอามาให้อยู่กับพ่อแม่ลูกด้วยกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ซีซั่นด้วยความที่ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงแยกครอบครัวนี้ออกมาจากกันนะคะ เพราะว่าซีรีส์สีฟ้าใช่ไหมคะ แล้วก็มีหลาน 2 ตัวสีดำใช่ไหมคือกัดก็ตั้งใจให้เขาอยู่กันเป็นพ่อแม่ลูกด้วยกันเนี่ยแหละ แต่ว่า เขาอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะว่าด้วยความที่หลานเป็นผู้ชาย 2 ตัวนะคะ ก็เกิดอาการหวงแม่แล้วก็กัดพ่อนะคะ ซึ่งพ่อเนี่ยนางก็เป็นชินตัวเล็กๆ คือนางขนยาว นางดูตัวใหญ่แต่จริงๆแล้วนางตัวเล็ก นางก็สู้หลานไม่ได้ นางก็โดนเขาแทะขน คือแบบโดนบูลลี่อ่ะ กันก็เลยบอกอ่ะงั้นไม่เป็นไรงั้นก็แยกกันละกัน ซึ่งตัวนี้ก็คือแฟนใหม่ของซีซั่นนะคะ
ใจไอ้
เออ หนูตัวนี้ชื่อซีซี คือการไม่รู้ชื่ออะไรก็แบบเออชื่อซีซีดีกว่า ตัวนี้เป็นแองโกล่านะคะ แองโกล่าแปลว่าขนยาวคือขนยาวแบบซีซั่นเลย แต่ว่าเป็นสี violet นะคะ เห็นไหมคะ สีเขาจะละมุนมาก แล้วน้องสวยมาก แต่ว่า <laughs> ยังไม่ค่อยเชื่องกับกันเท่าไหร่ เพราะว่าแม่ไม่ได้มีโอกาสเล่นกันเยอะนะคะ น่ารักไหม นี่หนูเป็นแฟนใหม่ของซีซั่นนะคะ หนูว่าดามใจซีซั่นน่ารักไหม
มันมีซีซั่นรองข้างหลังเลย
ไป อ่ะเข้าบ้าน ซีซั่นไม่ต้องแนะนำเพราะว่าคลิปที่แล้วแนะนำไปแล้วนะคะ แล้วก็สมาชิกตัวสุดท้ายของเรานะคะ เป็นสมาชิกที่พีคมากก็คือซีฮันนะคะซีฮันเป็นสีพิเศษก็คือเป็นสี blue diamond เป็นสีเดียวกับซีรีส์แต่ว่าเป็นสีที่ขนยาวนะคะ เป็น blue diamond Angora ค่ะเห็นไหมคะ ความละมุนของเขา เห็นแค่นี้ก็รู้เลยว่าละมุน เดี๋ยวเอาออกมาให้ดู เป็นไง น่ารักไหม โคตรน่ารักเหอะซีฮันอะซีฮันเป็น blue diamond นะคะ เป็นผู้ชาย ขนยาว หน้าทู่ ดูในกล้องเป็นไง ขอดูในกล้องหน่อย
สวย
เห็นไหมนะซีฮันเป็น blue diamond ตอนนี้ซีฮันยังไม่มีแฟนนะคะ เพราะว่ายังรอแฟนอยู่
ยังรอแฟนเป็นอะไร
อยากได้แฟนเป็นขนแกะจำได้ไหมคลิปที่แล้วกันบอกว่าชินชิล่าเนี่ยมี 3 ขนใช่ปะขนปกติก็คือขนซีรีส์ตัวสีฟ้าตัวแรกนะคะ ขนที่ 2 คือแองโกลาคือขนอย่างนี้คือขนเขาจะยาวๆ ปุยๆหน่อย สุดท้ายคือขนหยิก คือขนหยิกแบบเหมือนขนแกะ ซึ่งอันนั้นอ่ะก็ยังไม่ได้มีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีเป็นนี่ blue diamond Angora นะคะเดี๋ยวเขาเก็บก็กรงแรกนะคะ ชื่อน้องซีฮัน กรงซีฮันก็กัดได้ inspire มาว่ากัดอยากได้กรงเป็นธีมจิ้งจอกนะคะ พี่ที่ร้านพอครับเขาก็ทำให้ดูเห็นไหม จิ้งจอก อันนี้อึชินไม่ต้องตกใจนะคะ ยังไม่ทำความสะอาด เช้ามาก็ถ่ายคลิปเลย ซึ่งในหนึ่งกรงที่มีอะค่ะ เห็นไหมคะทุกคนก็จะมีหลุมอวกาศให้นั่งมีชั้นปีนนะคะ ถ้วยข้าว อันนี้คือถ้วยข้าวนะคะ อันนั้นคือรางหญ้า อันนั้นคือห้องน้ำแล้วก็มีถ้วยน้ำให้เขากินตรงนี้ก็คือ เขาจะมายืนฉี่ตรงนี้ กินน้ำตรงนี้ยืนฉี่ตรงนี้ กินข้าวตรงนี้กินหญ้าตรงนี้ นั่งเล่นในนั้น นั่งเล่นในนั้นคือมีสเปซพอให้อยู่แน่นอนนะคะ อันนี้คือกรงแรกกรงน้องซีฮันค่ะ
แม่บอกแม่ไป
อันนี้คือกรงของซีซั่นนะคะกรงของซีซั่นคือกัดอยากได้เป็นธีมวินนี่เดอะพูนะคะ ก็จะมีความแบบแต่ว่าที่มันแท้ๆอย่างเงี้ยคือเรื่องปกตินะ ดูอันนี้สิ นี่ไม้สัก แล้วดูนางแทะ เห็นนางแทะไหมก็เลยต้องเอาแผ่นเหล็กเนี้ยมาปิดนะคะ ก็จะมีซีซีคนสวยเฝ้าบ้านนะคะ แล้วก็ซีซั่น เฮ้ยทำไมตลกจังอะเฮ้ย ทำไมทำหน้าตลกจังนะคะ เขาก็จะอยู่ในนี้ ซึ่งบ้านทุกหลังนะคะ ก็จะมีองค์ประกอบเหมือนกันหมดก็คือ มีหลุม มีอาหาร มีหญ้า มีห้องน้ำ มีถ้วยข้าว มีบ้านหนึ่งหลังให้หลบนะคะ มีหลุมอวกาศ คือบ้านทุกหลังของที่กัดมีเนี่ยค่ะ จะมีคอนเซปต์นี้หมดเลย ต่อไปห้องชิ้นที่3ตู้ชิ้นที่3เป็นธีมโคโนฮะนะคะ ก็จะเป็นแบบเห็นไหม นินจาชินจริงๆ อันนี้ถ้ากัดถ่ายวิดีโอเร็ว สภาพมันจะสวยกว่านี้ แต่ว่าอันนี้คือแบบให้เห็นสภาพ real ๆเลยว่าอยู่นานไปประมาณเดือน2เดือนชินชิล่าก็จะมีการแทะนะคะ ซึ่งอันนี้คือบ้านของซีรีส์ดูนางยืนอยู่ตรงนั้นเห็นไหม แอบมอง บ้านข้างๆอยู่ นะคะแล้วก็หลานๆอยู่นี่ หลานๆมีหอยหลานๆชอบฝาหอยนะคะ บ้านซีวอนเป็นธีม
อ๋อเป็นเซีย
เซนเซย่านะคะ ดูเห็นคุณลุงไหม ซีวอน
น่า นี่ไงคาทาเทน่าเนี่ย
ทาทาเทน่าเซนเซย่า
กล่ องชุดเกราะอะ
อันนี้ถ้วยย่าซีวอนไอ้ถ้วยข้าวซีวอนอยู่นู่นนะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านซีวอน ส่วนสองอันนี้เป็นบ้านอีกสองหลังที่ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ก็จะแบบรกๆนิดนึงเพราะว่ายังไม่มีใครอยู่ไง อันนี้เป็นบ้านธีมจีนค่ะ เห็นไหมน่ารักเนาะ ธีมจีน อันนี้เป็นธีมคินทาโร่นะคะนนเขาออกแบบไว้ว่าเขาอยากได้ แล้วก็อันนี้เป็น กรง baby sit นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นมุมรกๆของกัสก็จะมี อันนี้คือกล่องอาบทรายนะคะ ก็คือมีชินชิล่าเขาอาบทรายเป็นหลักอะเนาะ สต็อกหญ้าที่กัสไม่ซุกไม่ไหวแล้ว แล้วก็จะมีมุม ตอแหลของกัสนะคะ นี่คือมุมให้ยาส่วนซ้อนตอนเช้า แล้วก็อาหารหมาที่ใส่ไว้ คือบรรยากาศห้องชินชิล่าของกัสแบบ เร็วๆนะคะมีเก้าอี้ให้กัสนั่ง ซึ่งตอนนี้นนนอนอืดอยู่ ไปเดี๋ยวจะออกไปที่ร้านกันเดี๋ยวจะเอาซองออกไปเที่ยวด้วยนะซองซอง โอเคค่ะก็ปิดคลิปนะคะวันนี้พาทุกคนมาดูห้องชินชิล่าของกันนะคะเพราะว่าเรื่องของเรื่องคือกัสไปเที่ยวญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วกัสก็แบบเจอตุ๊กตาจำตุ๊กตาตัวนั้นได้ไหมที่ซื้อมาจากเซนไดอ่ะคือกัสก็แบบกรี๊ดกรายแล้วมีคนบอกว่าน้องกัสเลี้ยงชินชิล่าด้วยเหรอมันคือตัวอะไรก็พามาดูกันนะคะว่านี่คืออาณาจักรชินชิล่าของกัส พูดไปว่าเป็นอาณาจักรมี9ตัวเอง อยากได้เพิ่มจังเลยอ่ะ พรุ่งนี้เรามีนัดกับฝูงชินนะนนท์
จ้ะ
พรุ่งนี้เรามีนัดกับฝูงชินอ่ะ
อืม
แต่ยังไม่มีสีดำ หมายถึงสีดำ black pearl
แบล็คเพิร์ล
แล้วก็ยังไม่มีสีช็อกโกแลตอ่ะ
ช็อกโกแลตนนท์บอกให้ซื้อตั้งแต่รอบที่แล้วไม่ซื้อ
เนี่ยไม่มีใครหยุดใครแต่ว่ามันมี limit ไงเข้าใจว่าคือพอทำอย่างเงี้ย1 2 3 4 5 6มัน limit ได้แค่6 ตัว6กรงซึ่งกรงนึงเนี่ยสูงสุด4ตัวก็คือเลี้ยงชินได้ทั้งหมดแค่24ตัวแค่
กรงเต็มก็คือเต็มนะคะ
ถ้ามีใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการเลี้ยงชินชิล่าก็สอบถามมาได้นะคะเพราะว่ากัสก็เลี้ยงมาได้ประมาณจะ2ปีแล้วแล้วก็รักมากดูสิถึงขั้น มีห้องส่วนตัวให้นางนะคะแล้วก็คือนางน่ารักอ่ะแล้วก็สามารถเข้าไป follow ใน IG กันได้นะคะคือกัสมี IG ให้พวกเขาเลยชื่อ The S Family ค่ะปิดคลิปกับพาดูห้องชินชิล่า เซอร์ไพรส์ดูสิวันที่กัสอัดคลิปอะตอนที่กัสบอกทุกคนว่าตู้นี้กับตู้นี้ยังโล่งอยู่อะคือวันพุธแล้ววันพฤหัสกัสก็ไปฟาร์มแล้วกัสก็ชนะ ไปฉกกลับมาเลยคือแบบไปถึงฟาร์มปุ๊บเห็นตัวนี้ปั๊บแล้วก็แบบนนท์บอกว่านนท์อยากได้ นนท์ไม่ถามกันนะว่ากัสจะเอาไหมนนท์พูดคำเดียวเลยว่า ให้ลูกเชื่อซีอะไรดีนะคะก็เลยได้กลับมาดู เห็นไหม ซึ่งน้องตัวนี้นะคะอย่างที่ทุกคนเห็นเขาเป็นแองโกลาค่ะเป็นสีบอลแล้วก็ความต่างของเขานะคะที่ทำให้ทำไมกัสกับนนท์ถึงตัดสินใจซื้อเพราะว่าเขาเนี่ยเป็น California Recessive White แปลว่าอะไรสีนี้เป็นสีพิเศษนะคะก็คือเราจะเห็นตรงหน้าเขาตรงนี้ค่ะเดี๋ยวนะอยู่เฉยๆก่อนเห็นไหม ตรงหน้าเขาตรงนี้ค่ะมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆได้นะคะเราก็จะตั้งชื่อน้องว่าซีหยางหรือว่ายังหยางนั่นเองฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ